Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ความย่ามใจในกระแสแลนด์สไลด์อาจทำให้ประมาทจนลืมบทเรียนในอดีต เมื่อถึงเวลาเปิดศึก ยุทธศาสตร์พาพ่อกลับบ้าน อาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เพื่อไทยแพ้น็อกในยกจัดตั้งรัฐบาล กระแสแลนด์สไลด์ที่ขุนพลพรรคเพื่อไทยพยายามปลุกแฟนคลับของตัวเองให้กลับมาเทคะแนนให้พรรคไม่ใช่เพียงวาทกรรมพูดกันลอยๆ เมื่อผู้สมัครชิงเก้าอี้นายกอบจ.ร้อยเอ็ด นายกอบจ.กาฬสินธุ์ 2 สนามเลือกตั้งเอาชนะคู่แข่งขาดลอยเกินครึ่งเริ่มจาก 14 สิงหาคม 2565 เฉลิมขวัญหล่อตระกูล ผู้สมัครนายกอบจ.กาฬสินธุ์ในนามเพื่อไทยเข้าวินมาเป็นลำดับที่ 1 ได้ 249,093 คะแนน เอาชนะชานุวัฒน์วรามิตรได้ 150,443 คะแนนไปอย่างขาดลอยต่อด้วยสนามล่าสุด 25 กันยายน 2565 เสกสิทธิ์ไวยนิยมพงศ์ผู้สมัครนายกอบจ.ร้อยเอ็ด ในนามพรรคเพื่อไทยเช่นกัน คว้าอันดับหนึ่งด้วย 301,187 คะแนน เอาชนะจุรีพรสินธุไพรที่ถอดแบรนด์พลังประชารัฐมาลงอิสระที่ได้ 126,649 คะแนน โดยคะแนนรวมของเสกสิทธิ์ได้มากกว่าผู้สมัครทุกคนรวมกัน ที่สำคัญสนามนายกอบจ.ร้อยเอ็ด แชมป์เก่าอย่างเอกภาพพลซื่อเคยคว้าชัยชนะในการเลือกตั้ง 20 ธันวาคม 63 ได้ 221,845 คะแนน ครั้งนี้เมื่อสลับตัวส่งแม่บ้านรัชนีพลซื่อลงในนามอิสระกลับได้มาเพียง 116,027 คะแนน โดยคะแนนของครอบครัวพลซื่อหายไปกว่า 100,000 ผลการเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.แม้จะเป็นระดับท้องถิ่นแต่เพื่อไทยก็เคลมเป็นกระแสแลนด์สไลด์ได้อีกครั้งอย่างชัดเจนและตอกย้ำว่าหากเลือกตั้งใหญ่ระดับชาติเกิดขึ้นในเร็ววันเพื่อไทยมีโอกาสคว้าชัยสูงกว่าพรรคไหนและมั่นใจว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้คือการคว้าสสเก้าอี้ 253 เสียงย่อมมีความเป็นไปได้ขณะที่สนามระดับชาติหากย้อนไปในการเลือกตั้งซ่อมสสหลักสี่จตุจักรเมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสุรชาติเทียนทองสสกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยสามารถเอาชนะคู่แข่งโดยมีคะแนนทิ้งห่างเฉียดหมื่นด้วยฐานคะแนนของตัวเองและกระแสพรรคโดยสุรชาติเทียนทองได้มา 29,416 คะแนน กรุณพล เทียนสุวรรณ จากพรรคก้าวไกลได้ 20,361 คะแนน และอรรถวิชช์ สุวรรณภักดี พรรคกล้าได้ 20,047 คะแนน ตรงกันข้ามกับสรัญรัตน์เจนจาคะ ผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐได้ 7,906 คะแนน ซึ่งสะท้อนช่วงขาลงของพรรคแกนนำรัฐบาลอย่างมีนัยยะ แม้พื้นที่ดังกล่าว ศิระเจนจาคะ อดีตสสกรุงเทพจะเป็นแชมป์เก่าก็ตาม แม้จะไม่นับคะแนนเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ชัชชาติสิทธิพันธุ์แลนด์สไลด์กวาดไปได้ 1,386,215 คะแนน ชนะคะแนนรวมของผู้สมัครทุกคน และแม้ชัชชาติจะลงในนามอิสระ แต่เพื่อไทยก็พยายามโยงว่าชัชชาติไม่ใช่คนอื่นไกลสำหรับพรรค และยังมีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกในบัญชีเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา เมื่อผนวกกับผลการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพ ผู้สมัครในนามเพื่อไทยยังกวาดเก้าอี้สกมาได้ถึง 20 เขต จากทั้งหมด 50 เขต ยิ่งทำให้เพื่อไทยฮึกเหิมในกระแสพรรคมากขึ้นกว่าเดิม กระทั่งสนามเลือกตั้งซ่อมนายกอบจ.101 ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นสนามเลือกตั้งซ่อมครั้งสุดท้ายก่อนเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งสสซึ่งตามไทม์ไลน์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในกรณีที่สภาอยู่ครบเทอมจะมีการเลือกตั้งในช่วงเดือนพฤษภาคม 2566 ชัยชนะของเพื่อไทยในสนามอบจ.101 ย่อมถูกต่อยอดไปสู่สนามเลือกตั้งใหญ่สส.อย่างแน่นอน อีกทั้งเมื่อผนวกกับการเลือกตั้งซ่อมทุกสนาม การเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพ การเลือกตั้งสก.ที่ย้ำกระแสแลนด์สไลด์ทำให้คนแดนไกลยิ่งมั่นใจ ขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าก้าวย่างของครอบครัวเพื่อไทยที่นำโดยอุ๊งอิ๊ง แพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยณัฐวุฒิ ใสเกื้อ ผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยที่ออกตระเวนหาเสียงช่วยเสกสิทธิ์ถึง 14 เวทีภายใน 4 วัน ส่งผลให้คะแนนพุ่งแรงทะลุหลัก 300,000 เมื่อเทียบกับสูตรสำเร็จในชัยชนะของอดีตนายกหญิงยิ่งลักษณ์ชินวัตรในการเลือกตั้งปี 54 คือการยึดครองพื้นที่ภาคอีสาน โดยในช่วงหาเสียงมีแกนนำนปช.ช่วยกันลงพื้นที่หาเสียงวันละเกือบ 10 เวที ปักหลักอยู่กินในภาคอีสานสะสมแต้มทุกพื้นที่เพียง 49 วันของการเปิดตัวลุยหาเสียงยิ่งลักษณ์ก็ผงาดขึ้นมานั่งเก้าอี้นายกแบบแลนด์สไลด์มาแล้ว มาถึงเลือกตั้งครั้งนี้การเดินเกมที่โทนี่พี่ชายวางเอาไว้เริ่มผลิดอกออกผลอีกครั้ง การหันกลับมาใช้บริการของแกนนำนปช.
ณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเหมือนเป็นการฟื้นคืนชีพแฟนคลับเสื้อแดงให้กลับมาคึกคักเพราะเกือบทุกเวทีที่ณัฐวุฒิปรากฏตัวบรรดาแฟนคลับต่างแห่แหนมาฟังปราศัยอย่างคึกคักหลังจากนี้ทุกก้าวย่างของเพื่อไทยย่อมถูกจับจ้องว่าจะปั่นกระแสแลนด์สไลด์ได้มากน้อยแค่ไหนเมื่อเป้าหมายขั้นต่ำหวังจะกวาดเกินครึ่งสภาเพื่อคว้าโอกาสตั้งรัฐบาลทว่าสิ่งหนึ่งที่นายใหญ่ดูไบไฟเขียวให้ทายาทการเมืองออกมาทดสอบกระแสนิรโทษกรรมไปพร้อมๆกันที่เจ้าตัวพูดทีจริงทีเล่นหลายครั้งหลายคราถึงความหวังในการกลับบ้านความย่ามใจในกระแสแลนด์สไลด์อาจทำให้ประมาทจนลืมบทเรียนในอดีตเมื่อถึงเวลาเปิดศึกยุทธศาสตร์พาพ่อกลับบ้านอาจกลายเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เพื่อไทยแพ้น็อกในยกจัดตั้งรัฐบาล ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ